เอาละครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วยนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย ร้าน nex zoon shop เป็นร้านบริการขาย ID ราคาสุดคุ้มเลยนะครับผมมีตั้งแต่ราคา 100 บาทขึ้นไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมอย่าลืมมาใช้บริการให้เขากันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เอาละนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมคลิปนี้นะครับก็วันนี้ผมมีร้านแนะนำร้านฟาร์มดีๆมาบอกท่านผู้ชมนั่นเองนะครับนั่นก็คือร้านรับฟาร์มต่างๆ Devil Shop นั่นเองนะครับโอเคก็คือมันมีแบบหลาย rate หลายราคามากเลยอะท่านผู้ชมถ้าแบบปัญหาของท่านผู้ชมคือจะหมดไปเลยนะครับท่านผู้ชมแบบเวลาใครที่ไม่มีเวลาฟาร์มนั่นเองท่านผู้ชมแถมมีห้องให้เครดิตด้วยไม่ต้องกลัวจะโดนโกงอย่างแน่นอนเลยท่านผู้ชมและมีห้องพูดคุยสำหรับทั่วไปด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างครับก็ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปชมคลิปกันเลย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเทศกาล Egg Hunt เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชมมารับไข่นะครับผมรับไข่เป็นไข่ iPhone นะครับผมท่านผู้ชมให้เราเข้า map นี้เลยครับผมเนาะ map อะไรนะ Texting นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งให้ใต้คลิปเลยนะครับผมก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมเดินมาตามผมเลยนะให้มารับ quest ทำรับไข่ก่อนนะครับผมเนาะตรงนี้เลยจะมีขึ้นอีเวนต์นะครับผม นี่เลยท่านผู้ชมชายชุดส้มนี่แหละ หนุ่มน้ำมนต์คนหน้าอะไรวะหน้าตืดไม่ใช่แล้วโอเคครับผมปะเรารับเสร็จแล้วใช่ปะทุยเรารับเสร็จแล้ว โอ้โหลิ้นพันมาท่านผู้ชมมาเรารับเสร็จแล้วใช่ปะครับท่านผู้ชมให้เรามานี่เลยตามลูกศรนี่เลยนะครับผมลูกศรสีแดงครับผมคือจะเป็นการหาไข่นะครับผมนะ โอเคท่านผู้ชมให้เรามาอย่างตามจุดสีแดงต่างๆนะครับผมดูดิมันจะมีหลายจุดมากๆเลยนะครับผมความจริงเราทำจุดซ้ำได้นะครับผมเพิ่งรู้เนาะกด E ไปเลยเสร็จแล้วให้เราใส่ข้อมูลเลขเลยนะครับผมที่เขาให้มานะครับผมข้างล่างเลย เราใส่ปั๊บใช่ไหมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอ โอเคขึ้นมาละสักแป๊บนะครับผม นี่เลยครับผมเขาจะมีขึ้นไข่ให้เนาะแต่นี่คือผมยังไม่ได้นะครับผมนะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ไข่นะเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตไปทำที่จุดต่างๆด้วยนะครับผมเนาะเพื่อจะได้เจอไข่นั่นเองจะเป็นชิ้นส่วนไข่นะครับผม นี่เลยใส่เลขตามไปเลยครับผม โอเคครับผมนี่เลยเราจะได้ชิ้นส่วนไข่มาอย่างนี้นะครับผมเนาะจะมี3ชิ้นส่วนเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตไปทำก่อนนะครับผมเนาะให้เรามาทำตามจุดต่างๆเลยครับผมความจริงทำจุดซ้ำได้นะผมเพิ่งมารู้นี่แหละ โอ้ยผมนี่เลยเราใส่รหัสไปเรื่อยๆ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูตามจุดต่างๆกันเลยนะครับผมเนาะ คือไข่เนี้ยทำง่ายมากๆเลยครับผมมา ใส่เลขตามแล้วผมมี1010แค่นี้นั่นแหละ นี่เลยครับผมท่านผู้ชมได้ชิ้นส่วนที่2มาละป่ะเดี๋ยวเลยอีกชิ้นส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมมาทำจุดเดิมเลยแล้วกันนะครับผมนี่เลยเป็นทางลัดนะครับผมสูตรลับเลยเดี๋ยวผมจะทำตามใส่ปกคลิปให้นะครับผมเนาะเรียบร้อยท่านผู้ชมไข่ครบแล้วครับผมเนาะเสร็จแล้วรอสักครู่ครับผมเดี๋ยวเราจะได้ไข่นะครับผม เรียบร้อยครับผม you found an egg นะครับผมเป็นไข่ iPhone นะครับผมไข่มือถือแหละโอเคครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับผมเนาะเดี๋ยวรออย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับผมเป็นไข่เหมือนกันครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม